ยังไม่เคยมีกระทะปิ้งย่างในบ้านเลย เพราะฉะนั้นก็สั่งมาเลยสิคะรออะไร เลือกไปเลือกมาใน Shopee เราก็ถูกใจอันนี้เลย เป็นกระทะปิ้งย่างไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็มี slope ให้น้ำมันไหลออกมาด้วย ที่สำคัญมีช่องสำหรับใส่ชีสหรือซอสแล้วก็ที่พักเนื้อด้วยค่ะ ที่เขาสั่งมาเนี่ยข้างหลังจะเป็นสำหรับเตาไฟฟ้าโดยเฉพาะ ที่เห็นจะไม่ใช่เหล็กนะคะ แต่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เคลือบด้วยหินอ่อนบางๆค่ะ น้ำหนักเบามากพอๆกับกระทะใบหนึ่งเลยนะ ซื้อกระทะมาใบทั้งทีอะเนาะไม่ test ก็ไม่ได้แล้วป่ะ วันนี้เขาจะมากินไส้ย่างกันค่ะตามสไตล์เกาหลีคือชอบดูมักแบงของเกาหลีนะคะเขาจะชอบกินไส้ย่างกันอะเลยอยากกินบ้าง เปิดเตาให้ร้อนจัดเลยนะคะ แล้วก็นำไส้ลงไปย่างได้เลย เขาเปิดเตาไม่ถึง ห้า นาทีกระทะก็ร้อนจัดแล้วนะ ถือว่านำความร้อนได้ดีเลย พอไส้เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็แบบ grill ต่อไปให้มันกรอบๆเขาจะนิยมกินกับผักสดแล้วก็ซอสโคจูจังค่ะ ย่างไปย่างมาไม่คิดว่าไส้จะหดขนาดนี้นะคะ รู้สึกไม่อิ่มก็เลยไปเอาลิ้นวัวมาย่างต่อ ลิ้นวัวก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะกรอบๆเด้งๆสู้ฟันดี ทั้งลิ้นทั้งไส้นะคะ บอกเลยว่ามันเยอะสุดๆ อันนี้เขาปล่อยให้กระทะเย็นสนิทเลยนะคะ ถึงจะลองเอาทิชชู่มาเช็ดนะ บอกเลยว่าดีมากคือไม่ติดเลยอะดูดิไส้นี่คือโคตรเหนียวโคตรติดเลยนะ แต่ใช้ทิชชู่แผ่นเดียวก็ล้างออกแล้วนะ อันนี้ก็มาทำความสะอาดปกติเลยค่ะ เหมือนกระทะใบหนึ่งชอบทานปิ้งย่างนี่คือแนะนำเลยอะเดี๋ยวแปะพิกัดไว้บนลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมลองไปดูนะ